สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับวันที่ 5 มีนาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลรายการสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะพูดถึงกัน 2 คู่เลยนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างเรอัลโซเซดัดเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม เกมนัดแรกที่พบกันมานะครับที่บ้านของปารีสนะก็เป็นปารีสที่ เอาชนะมา 2-0 นะก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมนะครับ ผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าสวนทางกันมากๆเหมือนกันนะเพราะว่า ปารีสเนี่ยโอเคแหละอาจจะเสมอมา 2 เกมหลังสุดนะครับในการเจอกับโมนาโกแล้วก็แรนแต่ว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน ยาวนาน 20 เกมแล้วนะครับผมแล้วก็ ชนะได้เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนโซเซดัดในตรงกันข้ามเลยนะครับพวกเขา อยู่ในช่วงขาลงจริงนะเพราะว่าช่วงหลังมานี้นะครับชนะแค่เกมเดียวจาก 9 นัด แล้วก็แพ้มาถึง 5 จาก 6 เกมนะครับกำลังละซ้ำเลยนะครับเกมนี้อาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่มองว่าด้วยเรื่องของชื่อชั้นประสบการณ์ แล้วก็เรื่องของการ แบกรับความกดดันเนี่ย ยังสู้ปารีสไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเล่นในบ้านก็ถือว่าน่าจะกดดันเยอะกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยปารีสก็เล่นสบายกว่ามีโอกาสที่จะบุกไปย้ำแค้นได้1เกมนะครับ ตัวหลักๆวันนี้ก็ถือว่าลงกันได้หมดเลยนะครับปารีสเนี่ยเอ็มบัปเป้ เดมเบเล่วิตินยา วาเลนแซเอเมลี่และพวกนี้คือลงได้หมดนะครับเพราะว่าเกมนี้ปารีสน่าจะเช็คบิลได้นะครับเรื่องของแฮนดิแคปวันนี้เขาให้เหมอผมมองว่าวันนี้ปารีสน่าจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยแล้วก็น่าจะบุกชนะได้ด้วยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ บาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับลาซิโอนะครับเกมนัดที่แล้วก็ถือว่าช็อกโลกเหมือนกันนะเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปแพ้0-1นะครับผมท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีของโทมัสทูเคิลนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการ เขาเรียกอะไรมีการ ประกาศแยกทางนะผมมองว่าเรื่องของสถานการณ์ในทีมน่าจะดูดีขึ้นนะนักเตะอาจจะมีใจเล่นมากขึ้นผลงานอาจจะยังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะบาเยิร์นแต่ว่า2เกมหลังสุดก็คือไม่แพ้ใครนะครับมีชนะไลซิกแล้วก็เสมอกับไฟบวกนะครับ ต่อให้ผู้เล่นนักเตะจะเล่นไล่โค้ชยังไงก็ตามแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าบาเยิร์นก็ต้องการเข้าสู่รอบต่อไปแหละน่าจะเต็มที่เพื่อการแก้แค้นนะครับ ทางลาซิโอเองช่วงหลังก็ผลงานไม่ค่อยดีด้วยนะครับชนะแค่เกมเดียวจาก 4 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ในบาเยิร์นน่าจะฮึดหน่อยแหละนะครับเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าเกมนี้เนี่ย ต่อให้ราคาจะแพง แต่ก็ยังน่าเชียร์ที่ไบร์นมิวนิกนะครับใน rate 1.75 สรุปนะครับ2คู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ 2ทีมใหญ่เลยนะจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ